นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวถึงการป้องปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้มงวดมากโดยเฉพาะขณะนี้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของจังหวัดและมีการใช้อำนาจทางกอรมน.เข้าไปดูแลจัดการเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าและมีการเอ็กซเรย์พื้นที่โดยเฉพาะเขตพื้นที่3อำเภอโซนใต้คืออำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสรียงและอำเภอสบเมยซึ่งเป็นจุดล่อแหลมของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่ารวมถึงปัญหาการบุกรุกป่ามีการลักลอบตัดไม้เพื่อขนไปจำหน่ายยังจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งขณะนี้จังหวัดรู้ตัวผู้ที่กระทำผิดไม่ว่าจะเป็นนายทุนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังได้กล่าวฝากว่าขอให้ผู้ที่กระทำผิดหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติขอให้เลิกการกระทำดังกล่าวเพราะไม่เช่นนั้นจะได้รับโทษอาจถึงขั้นมีการยึดทรัพย์ด้วย
เพราะตอนนี้นะครับเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าในท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน เข้มงวดมากนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้เราได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการกรมน.ของจังหวัดโดยตอนนี้เราท่านผู้ว่าใช้อำนาจทางกรมน.เลยในการเข้าไปดูแลจัดการเรื่องการตัดไม้ทำลายป่านะฮะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เราก็มีการเอ็กซเรย์ พื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ทางภาค โซนใต้คือแม่เสรียงแม่ละน้อยขุนยวมสบเมยจุดตรงนี้จะเป็นจุดล่อแหลมที่มีการ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มีการบุกรุกด้วย นะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยเป็นแผ่นๆเป็นท่อนๆท่อนซุงอะไรต่างๆนะครับเข้าไปส่งไปทางผ่านไปทางเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มจะ เอ็กซเรย์แล้วก็รู้ตัวแล้วแล้วก็เป็นล็อก บุคคลที่เป็นนายทุน แล้วก็ตัวที่เป็น มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับด้านนี้ก็เรียกว่าเราจะใช้อำนาจของทางกรมน.โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการเรียกประชุม นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนลับอยู่นะครับแต่ว่าเราใช้เข้มงวดกวดขันขึ้นแล้วก็ขอร้องนะครับ พวกที่ทำงานเกี่ยวกับข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ขอให้เลิกนะครับเพราะว่าท่านมีแต่ เสียหายแล้วก็อาจจะต้องสู่ขนาดยึดทรัพย์ด้วยเพราะว่ากฎหมายที่มีถึงยึดทรัพย์ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือเราพยายามจัดการอยู่แล้วก็เรารู้ตัวหมดแล้วนะครับตอนนี้เราพยายาม ล็อกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ท่านถ้ายังทำอยู่ก็ขอให้เลิกนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ